สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้มาดูการ Preview Microsoft Surface Pro สี่ กันดีกว่า ที่สุดของแท็บเล็ต Windows สิบ ที่สมกับราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทครับ เรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยสักที สิบเก้า พฤศจิกายนนี้พบกันแน่นอน ราคาตั้งแต่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทไปจนถึง แปดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท โดยเลือกใช้ชิปประมวลผลรุ่นล่าสุดจากทาง Intel อย่าง Skylake มีให้เลือกหลายรุ่นด้วยกันครับ ติดตั้งแรมได้ที่ สี่ กิกะไบต์ แปด กิกะไบต์ แล้วก็สูงสุด สิบหก กิกะไบต์ หน่วยความจำสำรอง เอส เอส ดี ก็มีขนาดสูงสุดที่ระดับ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ส่งผลให้ประสิทธิภาพโดยรวมเร็วขึ้นกว่ารุ่นเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้มีการพัฒนาให้บางและเบาลงไปอีกครับ ปรับขนาดหน้าจอให้ใหญ่กว่าเดิมพร้อมเพิ่มความละเอียดลงไปอีก ที่สำคัญปากกาสไตลัสยังรับระดับแรงกดได้มากกว่าเดิมที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ระดับ จากการที่ได้สัมผัสตัวจริงของ Microsoft Surface Pro สี่ จะเห็นได้ว่ามีการพัฒนามาจาก Surface Pro สาม ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วพอตัว ไม่ว่าจะเป็น Surface Pro Type Cover กับขนาดและสัมผัสที่ดียิ่งขึ้น ส่วนของ Surface Pen ก็สามารถเปลี่ยนหัวได้ตามลักษณะงาน พร้อมกับท้ายปากกายังมียางลบอีกด้วยครับ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสทางทีมงาน NotebookSPEC ที วี คงได้มารีวิวกันเต็มๆ เพื่อนๆก็ติดตามได้จากทาง Channel ของเราได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ